เมื่อเราอยู่กลางแจ้ง ความร้อนจากพระอาทิตย์และอุณหภูมิที่สูงทำให้เกิดภาวะขาดน้ำและก่อให้เกิดโรคลมแดดหรือ Heat Stroke ได้ โดยเฉพาะคนที่ทำงานหรือเล่นกีฬากลางแดดร้อน ถ้าไม่มีความระมัดระวังและการช่วยเหลืออย่างทันท่วงที ภาวะโรคลมแดดและการขาดน้ำมีความอันตรายมาก มันสำคัญมากที่คุณจะต้องรู้ว่าอาการของโรคลมแดดหรือ Heat Stroke เป็นอย่างไรและเราจะต้องทำอย่างไรถ้ามีคนเป็นโรคลมแดด มาถาม Dr. SMART กันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่สมาร์ทคลินิก วันนี้เรามาคุยกันเรื่องโรคลมแดดกันครับ คำถามข้อที่ 1 มีอะไรเกิดขึ้นกับร่างกายของเราถ้าเราอยู่ในความร้อนหรือกำลังออกกำลังกาย พวกเราอยู่ในร่างกายที่มหัศจรรย์ร่างกายของเรามีกลไกพิเศษในการควบคุมอุณหภูมิร่างกายไม่ว่าเราจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เย็นหรือร้อนก็ตาม ลองจินตนาการว่าร่างกายของเราคือเครื่องจักรที่กำลังทำงาน ถ้าอุณหภูมิสูงมากเครื่องยนต์ก็จะโดนทำลายและหยุดทำงานไป ถ้ามีการควบคุมอุณหภูมิอย่างเหมาะสมเครื่องยนต์ก็จะทำงานได้อย่างดี สมองของเราจะคอยตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของเราอย่างต่อเนื่อง และจะส่งสัญญาณให้ร่างกายทำอุณหภูมิให้ลดลงถ้าอากาศร้อนและทำให้อุณหภูมิสูงขึ้นเมื่ออากาศเย็น ความร้อนและการออกกำลังกายเพิ่มอุณหภูมิให้ร่างกายของเรา ร่างกายของเราเย็นลงโดยการขยายหลอดเลือดที่ผิวหนังและการมีเหงื่อออก ทำให้อุณหภูมิร่างกายไม่สูงเกินไปทำให้เราสามารถทำงานและเล่นกีฬาต่อไปได้ อย่างไรก็ตามในบางสถานการณ์ร่างกายของเราไม่สามารถควบคุมความร้อนได้ทำให้ร่างกายร้อนมาก มันทำให้เกิดภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรงและเป็นโรคลมแดดหรือ Heat Stroke ภาวะนี้เกิดขึ้นเมื่ออุณหภูมิและความชื้นในอากาศอยู่ในระดับที่สูงมาก หรืออยู่ในที่อากาศร้อนมากนานๆ หรือเมื่อเล่นกีฬาอย่างหนัก เด็กเล็กและคนแก่มีความเสี่ยงต่อโรคนี้มาก ร่างกายที่เล็กๆของเด็กๆมีความสามารถในการระบายความร้อนได้น้อยและในคนแก่เส้นเลือดที่ผิวหนังไม่สามารถขยายตัวได้ดีพอทำให้การระบายความร้อนไม่ดีพอ คนที่มีโรคบางอย่างเช่นโรคเบาหวาน คนขาดสารอาหาร คนอ้วน หรือคนที่อาศัยอยู่คนเดียวมีความเสี่ยงต่อภาวะโรคลมแดดสูง คำถามที่ 2 อะไรคืออาการของโรคลมแดดหรือ Heat Stroke การเป็นโรคลมแดดเกิดจากการที่ร่างกายของเราร้อนเกินไป อาการแรกก็คืออาการปวดหัวแบบตื้อๆ รู้สึกอ่อนเพลีย ถ้าไม่ได้รับการแก้ไขอย่างทันท่วงทีอาการจะรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็ว หัวใจจะเต้นเร็วขึ้นเพราะอุณหภูมิสูงขึ้น อาจมีอาการคลื่นไส้หรืออาเจียนไม่มีสมาธิหรือสับสน อุณหภูมิของร่างกายอาจจะสูงขึ้นมากอาจถึง 104 องศาฟาเรนไฮต์หรือ 40 องศาเซลเซียส ร่างกายของเราไม่สามารถเป็นปกติได้ในอุณหภูมิระดับนี้ ผิวหนังจะแห้งร้อนและเป็นสีแดง ผู้ป่วยอาจมีอาการพูดไม่ชัด พูดไม่รู้เรื่อง ชัก หรือหมดสติได้ ภาวะโรคลมแดดอาจจะรุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วจนมีอันตรายมากได้ อวัยวะต่างๆอาจจะโดนทำลาย ในรายที่เป็นรุนแรงอาจจะถึงตายได้ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็ว เราต้องลงมือช่วยเหลืออย่างรวดเร็วถ้าคนใดคนหนึ่งมีอาการดังกล่าว จงจำไว้ว่าคนที่เป็นภาวะนี้อาจมีอาการสับสนจึงไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้และไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา ภาวะลมแดดอาจมาได้หลายรูปแบบที่พบบ่อยก็คือ การเล่นกีฬาในอากาศที่ร้อนจัดเป็นเวลานาน หรือทำงานในที่อุณหภูมิและความชื้นสูงเป็นเวลานาน ภาวะที่พบบ่อยอีกอย่างก็คือเด็กเล็กถูกลืมทิ้งไว้ในรถ อุณหภูมิในรถอาจจะสูงกว่าภายนอกถึง 10 องศาจึงมีผลต่อเด็กๆทุกคนที่ถูกทิ้งไว้ในรถ คำถามข้อที่ 3 เราควรจะต้องทำอย่างไรถ้าพบว่าใครมีภาวะขาดน้ำอย่างรุนแรงหรือมีภาวะโรคลมแดด เราต้องเข้าช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุด รีบโทรหาสายด่วนสุขภาพทันทีแล้วเริ่มขั้นตอนการลดอุณหภูมิของร่างกายคนคนนั้นทันที ต่อไปนี้คือขั้นตอนที่ควรทำ เอาคนป่วยเข้าร่มและออกจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงในทันที พ่นละอองฝอยน้ำใส่ผู้ป่วยและโปะผ้าเปียกและเอาพัดลมเป่า เอาเข้าห้องที่มีเครื่องปรับอากาศทำความเย็นถ้าเป็นไปได้ ดื่มน้ำมากๆหรือดื่มสารน้ำสำหรับนักกีฬาเพื่อให้ร่างกายไม่ขาดน้ำ อาบน้ำฝักบัวเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายลง ถ้ามีสระน้ำก็ลงแช่ในน้ำเพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายลง ถ้าผู้ป่วยแย่ลงหรือหมดสติควรพยายามลดอุณหภูมิของร่างกายผู้ป่วยลงระหว่างรอรถพยาบาลมารับ คุณอาจเอาถุงน้ำแข็งหรือขวดน้ำเย็นโปะที่หน้าผากหรือง่ามรักแร้เพื่อให้อุณหภูมิร่างกายลดลงเร็วขึ้น หรืออาจพ่นละอองน้ำใช้ผ้าเปียกและเป่าลมที่ตัวผู้ป่วยเพื่อลดอุณหภูมิของเขาลง ขั้นตอนเหล่านี้สามารถช่วยชีวิตของผู้ป่วยได้และป้องกันการที่อวัยวะสำคัญจะโดนทำลาย คำถามที่ 4 มีหนทางอะไรในการหลีกเลี่ยงภาวะโรคลมแดด ต่อไปนี้เป็นแนวทางในการหลีกเลี่ยงโรคลมแดด ใส่ชุดที่หลวมๆบางเบาในช่วงอากาศร้อนๆ สิ่งนี้จะทำให้ร่างกายของเราเย็นและระบายอากาศได้อย่างเหมาะสม ดื่มน้ำมากๆเพื่อป้องกันภาวะขาดน้ำ การไม่ขาดน้ำทำให้การไหลเวียนของเลือดไปที่ผิวหนังได้ดี ทำให้ร่างกายสร้างเหงื่อทำให้ร่างกายเย็นลง อย่าปล่อยเด็กให้อยู่ในรถคนเดียว เพราะอุณหภูมิในรถอาจสูงมากแม้ว่ารถจะเปิดกระจกไว้ก็ตาม เมื่อออกไปกลางแจ้งโดนแสงอาทิตย์ตรงๆ ให้ใส่หมวกปีกกว้างหรือที่คลุมศีรษะใดๆที่จะป้องกันตนเองจากแสงแดด อย่าเล่นกีฬาหรือทำงานในช่วงที่ร้อนที่สุดของวัน พยายามทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเช้าตรู่หรือช่วงเย็นๆ เพราะอุณหภูมิอากาศจะเย็นกว่า ถ้าต้องทำงานกลางแจ้งช่วงอากาศร้อนๆ ควรดื่มน้ำมากๆ และหยุดพักเหนื่อยเป็นระยะๆในที่ร่ม ควรทำร่างกายให้คุ้นชินกับอุณหภูมิสูงๆเป็นครั้งเป็นคราว เพราะคนที่ไม่ค่อยโดนความร้อนมักจะเป็นลมแดดได้มากกว่าคนที่ชินกับความร้อน ถ้าคุณท่องเที่ยวไปในประเทศที่มีอุณหภูมิอบอุ่นกว่าและอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเร็วด้วยคลื่นความร้อน พยายามค่อยๆออกกำลังอย่างช้าๆและออกแดดเพื่อให้ร่างกายสามารถปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิได้ ควรระวังให้มากขึ้นในเด็กหรือคนแก่ ถ้าคุณกินยาขับปัสสาวะหรือยาที่ทำให้ร่างกายแห้งควรระมัดระวังเป็นพิเศษ ควรให้การดูแลอย่างรวดเร็วถ้าเห็นว่าใครเริ่มมีอาการ จงจำไว้ว่าควรดูแลตนเองและช่วยเหลือคนอื่นๆรอบๆตัวคุณเองด้วย ความจริงที่มหัศจรรย์ คุณทราบหรือไม่ว่าอุณหภูมิปกติของร่างกายมนุษย์คือ 37 องศาเซลเซียสบวกลบ 1 องศา นก คนและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆ มีระบบพิเศษควบคุมอุณหภูมิของร่างกายของตนเอง ส่วนพวกสัตว์เลื้อยคลานต่างๆ จะมีอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม ร่างกายของมันจะร้อนมากเมื่อมันอยู่ในที่อุณหภูมิสูง และจะเย็นเมื่ออุณหภูมิสิ่งแวดล้อมต่ำ พวกมันจึงต้องระมัดระวังสภาพแวดล้อมรอบตัวเพื่อความอยู่รอด ด้วยความปรารถนาดีจาก Dr. SMART team และใกล้หมอโพลีคลินิกแอดบัวทองเคหะ